คือคลิปนี้ผมก็จะมาบ่นหน่อยนะครับ อืม จริงๆก็อยากจะให้ทุกคนเห็นภาพในหัวตอนที่ผมคิดแบบนี้ด้วยกันนะครับผม ก็เอออยากให้ทุกคนได้เห็นภาพว่า เอ้ยทำไมผมถึงทำคลิปไม่ได้ แล้วเนื่องจากทำไมผมถึงแบบ ต้องหายไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์ด้วยวะ อืม ที่ผมเลือกทำช่องสำรองนี่ก็เพราะว่า เอ่อ มัน มัน มันตัดง่ายกว่า ไม่ต้องมานั่งพากย์อะไรแบบนี้ ก็นั่งพากย์แต่ก่อนเนี่ยผมใช้ Messenger คอลกับแฟนผมแล้วผมก็พากย์คลิปเออมันจะตัดเสียงรอบข้างได้ดี แต่ว่าในตอนนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เออแอปมันเป็นหาอะไรก็ไม่รู้เลยใช้ไม่ได้เลยก็เลยแบบชิบหายไปเลยโอ้ตอนนี้ก็เลยเอ่อต้องมานั่งพากย์แบบเนี้ยก็คอยจับสแต็กว่าเออช่วงประมาณเที่ยงคืนถึงตีสองจะไม่ค่อยมีรถใช่ไหมผมก็เออไม่สามารถนั่งพากย์ได้จริงๆว่ะมันดึกเกินไปว่ะผมก็ไม่ได้ใช้ชีวิตช่วงกลางคืนแบบนี้อ่าสำหรับใครที่ทนฟังมาถึงตรงนี้ได้ผมก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับใครที่เออไม่อยากจะฟังแล้วมันมีเสียงนั้นก็ปิดคลิปไปเลยครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับเออก็มาถึงขั้นนี้แล้วนะมันผมบอกตรงๆเลยว่าการที่จะทำให้คลิปคลิปหนึ่งสำเร็จได้เนี่ยมันต้องใช้เวลานานมากๆจริงๆคือถ้าผมไม่เปลี่ยนไปทำแบบแนวไฮไลท์พวกนี้มันก็จะยากต่อการพากย์เสียงผมก็ผมก็จะไม่หยุดพากย์เสียงหรอกผมก็จะทำลงมาเรื่อยๆนะผมก็จะพยายามไม่ให้ขาดตอนแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะฮะเพราะกว่าจะประสานเสียงกว่าจะอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราต้องมานั่งดูอีกนั่งเช็คดูนั่งอัดใหม่อีกถ้ามีเสียงผมก็จะพยายามที่จะเอ่อทำผลงานให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นนะฮะอืมแต่มึงได้ดูผลงานกูแน่นอนนะมึงไม่ต้องห่วงหรอกแต่ว่าคลิปนี้มันจะแบบไม่ค่อยมีสาระยังไงก็เอออยากจะให้มองเห็นภาพชัดๆว่าเออผมก็แบบเอ่อทำคลิปมาแบบไม่ได้ขาดตอนอย่างเงี้ยก็ทำบ้างพักบ้างซึ่งในตัวผมเองก็ไม่ได้มีเวลาว่างตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรอกครับผมก็เออทำให้ท่านผู้ชม <laughs> เมื่อไรจะมาสักทีวะเนี่ยก็ถ้าใครจะช่วยผมก็ผมขอแค่กดไลค์กดกด subscribe ผมแค่นี้ก็พอแล้วนะครับผมก็มันก็จะเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ให้ผมนะฮะถ้าใครนะฮะกดไลค์แล้วกด subscribe แล้วก็ขอบคุณมากๆด้วยนะครับผมกำลังใจของทุกทุกๆคนนะฮะก็จะส่งมาให้งานนั้นเสร็จเร็วยิ่งขึ้นนะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้ก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับถ้าชื่นชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
กูบอกแล้วไงว่าคลิปนี้กูมาบ่น